อ้าวสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท แปดสิบห้า นะครับก็ตามสัญญานะครับวันนี้ผมตามเจ้า Mermaid Thor นะครับตัวนี้เป็นทอเวอร์ชั่นสองนะครับเข้ามาให้ตามสัญญานะครับกับสายปลาบึกนะครับสายปลาบึกสาย jigging ทะเลต้องมีนะครับอ่าใครบอกว่าตีไม่ไกลตีไม่ถึงนะครับรีบมาจัดตัวนี้ด่วนๆนะครับกับเจ้า Mermaid Thor นะครับเวอร์ชั่นสอง สวยมากนะครับคันตัวนี้จะเป็น blank สีดำด้านนะครับขีบได้สีทองนะครับไกด์เป็น SIC ทรง K เบอร์ใหญ่นะครับมาพร้อมกับ resist ฟูจิ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น X Cross นะครับลาย X Cross เท่ๆแล้วก็บิ้วตูดแฉกใส่มาให้เลยนะครับไม่ต้องกลัวตูดยางหายนะครับตัวนี้ มาพร้อมกับ resist ล็อกสองชั้นนะครับนี่ resist ฟูจินะครับแต่ว่ามีแหวนล็อกสองชั้นให้นะครับจะได้กันลอกคลายตัวเวลาเราอัดปลาแบบใหญ่ๆอัดปลาแบบหนักๆโหดๆนะครับ resist มันจะไม่คลายตัวนะครับก็ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งสีดำทองนะครับนะ Mermaid Thor เวอร์ชั่นสองนะครับ blank นี่เรียกว่าโคตรเด้งแล้วก็น้ำหนักเบานะครับใครที่เคยใช้ทอตัวเก่านี่ลืมไปได้เลยนะครับเมื่อเจอตัวนี้นะครับ คัน spin นะครับมีเข้ามาสอง weight นะครับคัน spin มีเข้ามาสอง weight นะครับ พี อี สามขีดหกนะครับกับ พี อี สี่ขีดแปด นะครับความยาวหกฟุตสามเท่ากันนะครับความยาวหกฟุตสามต่อโคนฉะนั้นหายห่วงนะครับตีถึงหมายแน่นอนนะครับใครที่ต้องการคันเอาไว้ทำระยะนะครับตีไกลๆงัดมันๆนะครับแล้วก็ราคาเนี่ย ไม่แรงนะครับราคาไม่เกิน สองพัน นะครับรีบจัดเจ้า Mermaid Thor ตัวนี้ได้เลยนะครับนะผมได้มาแค่ต่อโคนมันมาแค่อย่างละสิบคันแค่นั้นแหละครับมันไม่ได้มาเยอะหรอกนะครับฉะนั้น สาวกปลาบึกนะครับรีบจัดด่วนๆรีบจัดด่วนๆนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับบวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับทั่วประเทศไทยนะครับซื้อสองคันก็ค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับมีสองเวทนะครับใครที่ไม่ค่อยได้เข้าบึงสำราญหรือนานๆเข้าทีนะครับเน้นตกสนุกสนุกนะครับปลาสวายสักสิบโลถึงยี่สิบโลปลาบึกไซส์ไม่เกิน ห้าหกสิบ โลนะครับเน้นตกสนุกก็ซื้อ พี อี สามขีดหก นะครับส่วนใครที่เป็นสายโหดสายงัดก็ซื้อ สี่ขีดแปด ได้เลยนะครับราคาเดียวกัน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับอ่าโอเค งั้นเดี๋ยวต้องรีบลงนะครับเพราะตัวนี้แฟนคลับนี่ถามหากันมาเยอะมากนะครับ อ่าโอเคครับทักมาได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ